อาจับ ยกยกน้ำขึ้นเลย ขยับขึ้นมาเทิงสักหน่อยเด้อขยับขึ้นมาเทิง
พี่น้องมีพระไตร
ครับมีพระไต่น้ำเด้ออันนี้ก็อายกพระไต่ขึ้นยก เออจับวางลงนี่นี่อนุโมทนาสาธุครับผม อายกขึ้นเด้อของประเคนถวาย
น้ำแล้วคุณแม่เด้อ ครับยกน้ำ
เอออันนั้นสองแพ็คจับไว้เด้อ
ยกไปรอเลยนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับผมบ่ต้องก้มเด้อ
ยกไปรอเลยนะครับ
อย่าเด้อเปิด อ่ะ ครับ
ชีวิต แกมาแล้วนะครับ พี่น้องๆคุณป้าของเราทุกท่าน ยกไปรอเลยนะครับ
อากล้องอยู่ไก่ๆเพิ่นเด้อกล้องนะครับเด้อ ถ่ายรูปอยู่หน้าอยู่ไก่เพิ่นเด้อนะครับเด้อ
ไก่พนก
แม่ม อันนี้ก็แม่นบ่ เออจับไว้เลยทั้งสองจับไว้เลย
จับรวมกันเลยครับสาธุสาธุ
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
ยกไปรอนะครับอย่าเพิ่งวางนะครับเด้อ
ยกขึ้นไว้สักก้อนเด้ออย่าเพิ่งว่านยาบ่ เป็นยาบ่เปิดให้เพิ่นเบิกจ้าโอ้นะครับอนุโมทนาสาธุครับผม อันนี้ก็จับไว้เนอะยกขึ้นไปเคนถวาย เอาว่างซ้อนเดี๋ยวอันนี้เอาว่างซ้อนเดี๋ยว ยกน้ำขึ้นเด้อลาเด้อ จับน้ำจับน้ำไปเคียนถวายเลย ยกขึ้นเลยครับผมยกขึ้นไปเคียนถวายเลยเด้อ อันนี้จับเอาเด้อถ้ามันหลายเนาะจับประเคนถวายเด้อครับเด้อ ครับอนุโมทนาครับ จ้า อาจับพื้นเด้อ เออ จับ อย่าปล่อยมือเด้อเฮ้อเพิ่นเคาะเสือก้อนครับจับไว้เด้อครับเด้อ อนุโมทนาสาธุครับ ครับ โอ้จับไว้เลย
จับจับไว้จับไว้
อ่า จับจับโต๊ะไว้เด้อลาเด้ออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ จ้าสาธุครับเนาะอ่า ครับ อ่าจับซ้อนเดียวเลยอ่า จับหมดเลยอายเลยอันนั้นอันตัวล้างก็จับน้ำตัวล้างก็จับน้ำครับผมจับประเคนถวายหมด มันต้องยกก็ได้ว่างลงจ้าประเคนถวายพร้อมเดียวเลยไม่ต้องก้มหลายเด้อ อ่าอายไม่ต้องก้มหลายครับอนุโมทนาสาธุครับผม ครับครับขออนุโมทนาสาธุครับผม นะครับเนาะอ่าประเคนถวายเลย ได้ครับผมจับเลยครับผม ครับอนุโมทนาสาธุครับผมสาธุนำครับผม ผม
นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงอยู่แล้วเยี่ยมเยี่ยม
ยก
ยกน้ำจับจับจับ
เออนั่นแหละ อ่ายกขึ้นประเคนถวายเลยครับ จับน้ำประเคนถวายครับผมอนุโมทนาสาธุครับผม อนุโมทนาสาธุนำเด้อคุณแม่จับไว้เด้อจับประเคนถวายเด้อของทุกอย่างประเคนต้องจับนะครับเนาะ อย่ายุยอย่าหยิบจับจับดีจับจับดีครับผมจับตั้งเจอประเคนถวายเลยครับผมอ่าถ้าจริงๆของยกได้ก็ยกนะครับเนาะถ้าอันไหนยกได้ยกนะครับเนาะ เออ
จับไว้จับไว้ไหนยกได้ยกนะครับ ยกนะ
อ่ายกขึ้นเลย การประเคนของนะครับเนาะจริงๆต้องยกขึ้นนะครับเนาะที่ถูกต้องนะครับอย่าตั้งไว้เฉยๆนะ อ่าการประเคนของต้องยกขึ้นนะครับเนาะถ้ายกได้นะ ครับผม ครับเนาะ แบ่งกันยกเลยครับผมอนุโมทนาสาธุครับผม ครับอ่า ยกขึ้นประเคนถวายนะครับเด้อ อ่าอย่าเอาเงินปัจจัยบ่ต้องก้มนะครับถ้าก้มนี่หลวงตาเพิ่นก็สิก้มตามเพิ่นให้ปวดหลังนะครับเนาะเฮาเฮ็ดโตตรงๆนะครับเด้อ อ่าถ้าหลายอันก็ซ้อนกันนะครับเด้อ ถ้าอันเดียวยกได้ก็ยกนะครับเนาะ ครับอนุโมทนาสาธุครับผม อ่าอย่าปล่อยมือนะครับเนาะประเคนของเขาก็ต้องจับประเคนนะครับเนาะ ผมไม่ตั้งไว้จะซื้อนะ <laughs> เคาะนะครับเนาะ อ่ากระเป๋าตังค์อย่าถือไว้ในมือนะครับ ทุกอย่างเด้อถ้าท่านหลวงตาเพิ่นบอกเคาะให้นะ ของที่ถวายนะครับ ยกน้ำขึ้นประเคน <laughs> โอเคถวายจับจับประเคนถวายด้วยนะครับเด้อเอาขยับขึ้นมาสักหน่อยนะครับเด้อ ครับจับประเคนถวายนะครับเนาะ ครับอนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ อย่าถวายเงินให้หลวงตาเด้ออย่าถือเงินไว้ในมือเด้อ จ้าอนุโมทนาสาธุครับผมตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียน หนองบ่อนะครับเนาะ บ้านหนองบ่อ โรงเรียนบ้านหนองบ่อหน้าโรงเรียนบ้านหนองบ่อครับ อนุโมทนาสาธุนะครับเนาะกระเป๋าตังค์ไว้ข้างๆนะครับกระเป๋าเงินเอาไว้ข้างๆนะครับเด้อ ครับพนมมือเลยนะครับเนาะ นั่งตรงๆนะครับอย่าไปก้มเด้อ อย่าก้มนะครับเด้อ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดี